เอาป่อมึงใส่หยังมาอีกสุดมาเอาตองมึงก็สั่งบ่อายเนาะโอ้มึงคือกล้าใส่มึงสั่งมาหยัง
เอาบ่ได้ตัดแม่แค่มาเอาแม่แม่บ่ได้ตัดจ้าแค่มาเอาซื่อๆ
โอ้มันหยังนี่โอ้
เจ้าอยากได้ซั่นบ่สิสั่งมาให้คู่กัน
ย มึงก็เฮ็ดให้โอ้ยมึงก็ใส่คือบ้านคือเมียเขาเนี่ยป่อ
บ่ข้อยบ่มักคือไผ
เป็นหยังล่ะทั้งในก็กลืดเลือดอยู่โอ้ยโอ้
ข้อยมักเป็นตัวของตัวเอง
ย
ผู้ใดบ่มักก็สร้างเด้อค่ะบ่ได้ขอเงินไผใช้ค่ะขอเงินแต่เจ้าใช้เท่านั้นบ่มักก็เลื่อนผ่านเลยค่ะ
มึงก็เอานาเอาตากูไว้เนี่ยโอ้หาหยวกใส่มึงหากินตับกินไตเถียงงาบงาบกูอ้าปากน้ำกับว่าท่านซุมือนี่จังว่ามึงเอาครับเถียงปับปับปับมาแล้วใส่ปอกกูคือบ่ได้บอกได้สอนมึง
มาเอามาเอาตองแล้วข้อยก็จะไปกินข้าวร้านอาหารเด้อแม่มื้อนี้ข้อยบ่อยากกินข้าวอยู่บ้าน มันบ่แซ่บ
โอ้ยกูเฮ็ดขนมจีนไว้จักหยังเป็นหยังอายะอยู่พุ่นน่ะ
บ่กินคาบเดียวเท่านั้นขนมจีนนะแม่
โอ้ยอีเศรษฐีใหญ่หากินตับกินไตกินไส้กินพุงมึงเอ้ย
ไปสิพาลงไปเบิ่งที่ที่ข้อยอยากได้หั้นน่ะ
ว่ามึงก็ซื้อเอาตัวมันสิมีเงินซื้อให้มึงปานนั้นนี่หยังแต่มึงสิแตกแต่ละมื้อนี่ก็พอแห้งแล้วสร้างมาคักตัวสูตรเพอเวอร์เพเว่
ขายส้มหมูเสร็จแล้วเราก็มาซื้อที่อยู่นี่เบิ่งแม่บรรยากงยากาศโอ้ย
เด้อ ฝันเอาโลด
เจ้าก็สิได้หายใจโล่งอกโล่งคอเด้อแม่เด้อ
เอ้ย
ข้อยสิเลือกให้ว่าเอาหม้องใดน่ะปะข้อยสิพาไปเบิ่ง
มาบ่องใดอยากได้บ่องหันมาบ่องใดซื้อบ่องหันมึงพิมพ์ได้บ่เงินน่ะ
ข้อยจะพาไปเบิ่ง
กูถามมึงด้วยเว้ย
ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะเฒ่าย้อนเกิดโดนซื่อๆมาว่าให้เด็กน้อยหั่นน่ะหืมใส่สุดหยังก็สิยากอิหยังนำ
น้อยแม่มึงยังอายุสามสิบสามสามสิบสี่เหรอเฒ่าใกล้สิตายเหรอแต่ลูกสาวกูอายุสิบเอ็ดสิบสองปีก็บ่ใส่คือมึงเด้อป่อเอ้
โอ้ยก็เขาเป็นเด็กน้อยแต่งตัวยังบ่เป็นเขาเป็นกะโปโลอยู่แม่กะโปโลอยู่
ย เด็กน้อยเด้อมึงน่ะ
เขายังบ่ใหญ่ถ้าใหญ่เขาก็สิแต่งคือข่อยนี่แหละบ่แม่นสิบ่เอาสูทข่อยไปใส่เพิ่นบ่
เอาก็บ่ โอ้ยมันดอกนี่ยังปิดหัวนุ่มไว้นุ่มก็บ่มีเอ้ยนี่นี่ปอกกูขี้เดียดมึง
ไปสิพาไปเบิ่งที่ละข้างล่างนั่นน่ะเพิ่นบอกว่าไร่ละล้านแม่ข่อยถามเพิ่นไว้ให้เจ้าแล้ว
มึงยืนใกล้กูบ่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  เลยด้านมึงก็ไปโทรไปหาแม่มึงอยู่เยอรมันมึงโทรมาซื้อให้เนาะ
เอาเจ้าก็ตื้มให้ข่อยคนละครึ่งไปมา
ยากกูเบิดซุอย่างซุแนวบ่บ่บ่มาบ่งใดอยากได้บ่งหันไปร้านใดอยากได้บ่งหัน
เอามา เอาดีต้องข่อยซื้อที่ข่อยบ่เล่นการพนอกพนันแม
ไปคาเฟ่ก็อยากได้คาเฟ่
่
ไปกินร้านปลาเผาก็อยากไปได้ร้านเขาบัดนี้มาเอาตองอยากได้ที่เขาเจ้าอีกมึงไปพิมพ์ออกไปเงินไปไปพิมพ์ออกมาเลยตำรวจจับมึงไปหาต่ำอย่างมึงปั่นพิมพ์ได้เงินซี่เอาซี่เอา
ไปเดี๋ยวเอาดู
โอ้กูอายว่าไปนะมึงดอกผีตองเลี้ยง
มา มาเร็วๆแม่ไปเบิ่งที่
แล้วว่าใส่มึงอย่างโอ้ยด่าเงินเพ้อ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 ไปมึงวิ
ไปเบิ่งที่ มาแม่
เว้ยหาต่ำอย่างมึงเอ้ยไม่ให้กูอายคน มาสวนมาป่ามึงเป็นหยังค่อยใส่จังซี่ปอกูถามมึงด้วยโพดเหลียเนาะอีหาเดียกดากมึงย่างลงไปแผลบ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 